สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ บ่อจิ้งหรีดนะครับ วันนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดราชการ มาดูจิ้งหรีดเช้าวันนี้ครับ ผมตั้งไข่เอาไว้ให้มันฟักสองวันครับ นี่ได้ ได้เยอะ ไข่มากเลยครับเนี่ยเป็นเม็ดๆขาวๆคือไข่ของมันนะ ฟักสองบ่อ บ่อนี้ ก็ตัวเต็มวัยแล้วนะครับ แล้วก็บ่อนี้ เดี๋ยววันนี้จะเอาอันนี้ออก อาหารออก เสียดายรอบนี้ไม่ได้ให้กินฟักทองครับไม่มีเวลา วางแผนผิดพลาด โรงเรียนปิดยาวสี่วัน วันนี้เดี๋ยวเก็บ จิ้งหรีดสอง สองคอกนี้นะครับ เก็บเสร็จแล้วก็ทำการพักบ่อ เพราะว่าไข่เนี่ยมาแล้วนี่ไงครับไข่ ก็จะเอาไข่ไปลงต่อ เดี๋ยวเก็บจิ้งหรีดก่อนนะครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เอาลังออกนะครับลังไข่ เคาะลังไข่ออกแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เคาะ เคาะทีละสองสามอัน แต่วันนี้ผมถือ ถือกล้องอยู่เลยเลยเคาะหลายๆอันไม่ได้ครับ ใช้ทำมือเดียว เนี่ยทำนี้ครับ เคาะ เต็มเลย ก็จะมีจิ้งหรีด มันขึ้นไม่ได้เพราะว่าเราซีล เราซีลผ้าเทปมาไว้ มันลื่น มันเกาะผนังไม่ได้ นี่ตัวเต็มวัยแล้วนะครับ มันไข่เรียบร้อยแล้ว แต่บ้าบางตัวก็ไม่ได้ไข่ถ้า ถ้าตัวไหนที่มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ มันก็จะไม่ยังไม่ไข่ แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ไงจิ้งหรีด ปึ๊บ ครับ รังนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรังนี้เราค่อยทำ เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน เรียบร้อยแล้วครับ เก็บ จิ้งหรีดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังมีเหลืออยู่บ้างนะครับ เดี๋ยว ก็มีเหลืออีกหลายตัวเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบบ่ายอีกรอบหนึ่ง เหนื่อยแล้ววันนี้เหงื่อออกแล้ว เดี๋ยวไปชั่งดูนะครับว่าได้กี่กิโลนะครับ อ่าดูดิหนักกี่โลอามีนดูดิได้กี่โล ฮะ
รู้
ดูจ้ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลขอะไร ดูดิเลขอะไร
Zero.
เลขสี่เอาของเธอตั้งทับไป เอาของเธอตั้งทับไป อ่าโอเค เท่าไหร่ หกห้าโลไม่ถึงห้าโลที ตีไว้สักสี่โลครึ่งเพราะมีพวกขี้ดินอะไรอยู่ด้วยนะมีน โอเค
มันดิ้นอยู่
ทั้งหมดได้สี่ประมาณสี่โลครึ่งนะครับ เพราะว่า ความจริงแล้วคือห้าโล แต่ว่า มันมีเศษดินอะไรอยู่ด้วยก็เลยได้แค่เอาสักสี่โลครึ่งพอนะ เออประมาณสี่โลครึ่ง รอบที่แล้วได้หกโล รอบนี้ได้สี่โลนะ ใช้เวลานานไปนิดหนึ่งเพราะว่า เออยังไม่ทันตั้ง หลายๆเรื่องครับมันติดขัด แล้วก็รอบนี้ต้องขอบคุณน้องมิตรนะครับ น้องมิตรที่ให้ ให้ไข่มาจากสมุทรปราการ แล้วก็อาหารรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะชั่งขี้มันดูว่าได้กี่กิโลนะ เพราะว่ารอบก่อนได้สิบสองกิโล แต่เป็นอาหารได้เยอะเพราะว่ามันมันคุยเขี่ยลงล่างครับผมยังไม่เป็นเท่าไหร่ แต่รอบนี้ผมรู้แล้วคือใช้ถาดที่มีที่มี ที่มี ทรงสูง มันเลยเขี่ยไม่ได้ แล้วก็อาหารผมพยายามจะตำให้มันละเอียด เพื่อป้องกันการขนลงล่าง แล้วก็รอบนี้เนี่ย แล้วก็รอบนี้พอมีความรู้ประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็ใช้ถาดในการใส่อาหารให้มัน ก็เป็นถาดทรงสูงทำให้อาหารก็ไม่ออกจากถาดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ทั้งหมดใช้เวลา สี่สิบ กว่าวันนะครับ เกือบจะ ห้าสิบ วัน แต่ก็ลองไข่ได้เรียบร้อยแล้ว ลืมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปจะถ่ายไข่ให้ดู โอเคครับ การเก็บจิ้งหรีด รอบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ จะทำเป็นเมนูอาหาร จิ้งหรีดทอดใส่ ใส่ซอส ซอสภูเขาทองนะ แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดถูกใจด้วยนะครับ อามีน ลาผู้ชมไปก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับเลย สวัสดีครับ เออ